ฉันแค่อยากแต่งเพลงที่มีสระอาเพราะมันอยู่ในหัวในตอนที่หลับตาตกหลุมรักผู้หญิงที่ชื่อสระอาตอนนี้อยู่ที่ไหนเอาโลเธอปักมาฉันแค่อยากแต่งเพลงที่มีสระอาฉันอยากรู้แต่ไม่มีคำถามไม่เข้าใจทำไมถึงต้องสระอาแต่มันอยู่ในหัวในตอนที่หลับตา A R everywhere I go R every song I listen R everything I do R maybe I'm just crazy R everywhere I go R every song I listen R everything I do R maybe I'm just crazy เธอก็ไม่ต้องมองไปไกล Yes you girl Nothing left to do girl I mean look at you girl You fine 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 เอ้ Wish you mine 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 เอ้เธอก็ไม่ต้องทาย I need you right here อย่าเพิ่ง say goodbye เอ้แล้วเธออยู่ที่ไหนไปหาได้เปล่าไม่ได้วุ่นวายแค่อยากได้ข่าวทำได้แค่มอง all eyes on you so I write this song I paint it blue เธอเป็นเหมือนแรงบันดาลใจตอนนี้ฉันไม่ต้องการใคร Anything you want จะตามใจเธอโปรดวางใจ check my timeline เอ้ It broke my heart that you cry Gonna make sure you're alright จะไม่ให้เธอต้องเดียวดาย No not again I'm not the same Just call my name and I'll be there ฉันแค่อยากแต่งเพลงที่มีสระอาเพราะมันอยู่ในหัวในตอนที่หลับตาตกหลุมรักผู้หญิงที่ชื่อสระอาตอนนี้อยู่ที่ไหนเอาโลเธอปักมาฉันแค่อยากแต่งเพลงที่มีสระอาฉันอยากรู้แต่ไม่มีคำถามไม่เข้าใจทำไมถึงต้องสระอาแต่มันอยู่ในหัวในตอนที่หลับตา A R everywhere I go R every song I listen R everything I do R maybe I'm just crazy R everywhere I go R every song I listen R everything I do R maybe I'm just crazy Maybe I'm just crazy You so wavy ทำฉันเสพติด Life so good it feel like magic Say la vie yeah baby classic อ่ะไม่อยากจะให้เธอเดียวดายเธอเป็นเหมือนพระจันทร์ในตอนที่ดาวเรียงรายเธอเป็นน้ำทะเลแต่ตัวฉันเป็นเพียงทรายแสงจันทร์ส่องมาเห็นเป็นประกาย I you so shy I never mind I I I everywhere I can see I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  don't know why I in the name I in my mind I every time show up again yeah in my brain It broke my heart that you cry Gonna make sure you alright จะไม่ให้เธอต้องเดียวดาย It's you again We not the same But call my name and I'll be there ฉันแค่อยากแต่งเพลงที่มีสระอาเพราะมันอยู่ในหัวในตอนที่หลับตาตกหลุมรักผู้หญิงที่ชื่อสระอาตอนนี้อยู่ที่ไหนเอาโลเธอปักมาฉันแค่อยากแต่งเพลงที่มีสระอาฉันอยากรู้แต่ไม่มีคำถ ไม่เข้าใจทำไมถึงต้องสระอา แต่มันอยู่ในหัวในตอนที่หลับตา A R everywhere I go R every song I listen R everything I do R maybe I'm just crazy R everywhere I go R every song I listen R everything I do R maybe I'm just crazy.